สูตรป้องกันโรครากเน่าและบำรุงผักให้เจริญเติบโตดีนะครับเป็นสูตรที่เราทำขึ้นมาเพื่อที่จะใช้ในวัตถุประสงค์ในการผสมน้ำเพื่อที่จะลดพืชผักต่างๆ เพื่อป้องกันปัญหาโรครากเน่าที่อาจจะเกิดกับรากของพืชหรือผักต่างๆ ที่เราปลูกลงไป และก็อีกส่วนหนึ่งเราจะเติมสารอาหารลงไป เพื่อที่จะให้พืชมีการเจริญเติบโตที่ดีสำหรับวิธีการทำนะครับเมื่อเราเตรียมน้ำมาแล้ว10 ลิตร ให้เราใช้ผงขมิ้นลงไปละลายกับน้ำ1ช้อนชาหรือครึ่งช้อนโต๊ะหลังจากที่เราใส่ผงขมิ้นลงไปแล้ว ขั้นตอนต่อไปเราก็จะเติมนมรสจืดลงไป1กล่องใส่ไข่ลงไป1ฟองก่อนที่จะใส่เราก็จะทำการตีไข่ให้ไข่ขาวกับไข่แดงกระจายตัวกันก่อนนะครับส่วนเปลือกไข่ที่เหลือเราจะไม่ทิ้งเราจะใส่ลงไปด้วย เมื่อเราผสมเข้ากันดีแล้ว เราสามารถที่จะนำไปใช้งานได้เลย สูตรนี้ไม่จำเป็นต้องหมัก เราจะอาศัยจุลินทรีย์ที่มีอยู่ในธรรมชาติเป็นตัวย่อยสลาย สารอาหารต่างๆ ที่ได้จากไข่จากนม เราสามารถที่จะนำไปใช้งานกับพืชได้ทุกชนิด ไม่ว่าจะเป็นพืชผักสวนครัว ไม้กระถางต่างๆ รวมถึงไม้ยืนต้น สูตรนี้ก็เป็นอีกสูตรหนึ่งที่อยากจะแนะนำสำหรับคนที่ต้องการทำเกษตรแบบพึ่งตนเอง เป็นสูตรที่มีความปลอดภัยสูง ก็คือมันไม่มีสารตกค้างใดๆเลย โดยเฉพาะคนที่ปลูกผักไว้รับประทานเองสำหรับสูตรป้องกันโรครากเน่าบำรุงพืชผักให้เจริญเติบโต สูตรนี้รับรองได้ผลแน่นอนครับ สวัสดีครับผมนิติดวงวันทองครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาแนะนำสูตรป้องกันโรครากเน่าและบำรุงผักให้เจริญเติบโตดี เป็นสูตรที่เราทำขึ้นมาเพื่อที่จะใช้ในวัตถุประสงค์ในการผสมน้ำเพื่อที่จะลดพืชผักต่างๆ เพื่อป้องกันปัญหาโรครากเน่าที่อาจจะเกิดกับรากของพืชหรือผักต่างๆ ที่เราปลูกลงไป ซึ่งปัญหาโรครากเน่าก็จะมีสาเหตุมาจาก 2 สาเหตุใหญ่ๆ ไม่ว่าจะเป็นเชื้อราหรือเชื้อแบคทีเรีย ซึ่งตัวนี้จะสร้างความเสียหายให้กับพืชทำให้พืชเนี่ยมีอาการเหี่ยวเฉา แล้วก็เมื่อเราไปดูบริเวณโคนต้นหรือรากจะเกิดอาการเน่า ตัวนี้เราสามารถใช้สมุนไพรในการป้องกันได้ และก็อีกส่วนหนึ่งเราจะเติมสารอาหารลงไป เพื่อที่จะให้พืชมีการเจริญเติบโตที่ดี ซึ่งตัวนี้จะเป็นประโยชน์ในเรื่องของการบำรุงดินด้วยทำให้พืชสามารถที่จะนำธาตุอาหารต่างๆ ไปใช้ได้ดีขึ้น สำหรับสูตรนี้แล้วเราต้องเตรียมอุปกรณ์ 3 อย่างก็คือผงขมิ้น แล้วก็จะมีนมรสจืด 1 กล่อง มีไข่ 1 ฟอง เตรียมน้ำ10 ลิตร เพื่อที่จะผสมกันแล้วก็ทำการลด สำหรับวิธีการทำนะครับ ให้เราใช้ผงขมิ้น ลงไปละลายกับน้ำ1ช้อนชาหรือครึ่งช้อนโต๊ะ ตัวผงขมิ้นเนี่ยจะเป็นสมุนไพรที่มีคุณสมบัติพิเศษก็คือน้ำมันหอมระเหยจากผงขมิ้น จะสามารถที่จะยับยั้งเชื้อราและเชื้อแบคทีเรียได้ ก็คือควบคุมไม่ให้เชื้อราและเชื้อแบคทีเรียเจริญเติบโต ลดการขยายตัวของเชื้อราและเชื้อแบคทีเรียที่เป็นสาเหตุของโรคพืช ตัวนี้จะสามารถนำมาใช้งานได้ดีสำหรับคนที่ไม่มีผงขมิ้นนะครับ อาจจะมีขมิ้นที่ปลูกไว้อยู่แล้ว ก็สามารถที่จะนำมาโขลกหรือมาตำเพื่อที่จะนำมาใช้งานได้เช่นเดียวกัน ขั้นตอนต่อไปเราก็จะเติมนมรสจืดลงไป 1 กล่อง นมรสจืดเนี่ยจะเป็นแหล่งอาหารที่สำคัญที่อุดมไปด้วยธาตุอาหารต่างๆ เมื่อเกิดการย่อยสลายโดยจุลินทรีย์ที่มีอยู่ในธรรมชาติ จะทำให้เกิดธาตุอาหารที่เหมาะสำหรับการเจริญเติบโตของพืช ไม่ว่าจะเป็นธาตุอาหารหลักธาตุอาหารรองวิตามินต่างๆ ซึ่งพืชสามารถที่จะนำไปใช้ประโยชน์ได้โดยตรง ตัวนมรสจืดจะมีคุณสมบัติพิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คือ สารอาหารที่อยู่ในนมพืชจะสามารถนำไปใช้งานได้ทันที แล้วก็มีบางส่วนที่จะต้องผ่านกระบวนการการย่อยสลาย ก็ใช้เวลาในการย่อยสลายไม่นาน ก็สามารถที่จะนำไปใช้ประโยชน์ได้ และยังมีวิตามิน B1 และ B12 นะครับเพื่อที่จะช่วยกระตุ้นให้พืชเนี่ยสามารถลำเลียงธาตุอาหารต่างๆไปใช้ได้ดีขึ้นแล้วก็ช่วยในระบบรากทำให้ดินเนี่ยร่วนซุยมากยิ่งขึ้น หลังจากที่เราเติมนมลงไปเรียบร้อยนะครับขั้นตอนต่อไปเราจะใส่ไข่ลงไป1ฟองไข่ก็ถือว่าเป็นแหล่งของธาตุอาหารที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือจะมีธาตุอาหารที่เป็นโปรตีนวิตามินเกลือแร่ต่างๆที่มีอยู่ในไข่แต่สำหรับธาตุอาหารที่อยู่ในไข่เราจะต้องใช้เวลาในการย่อยสลายโดยการผ่านจากจุลินทรีย์พอเราเตรียมไข่เรียบร้อยนะครับเราก็ใส่ลงไปในน้ำ จากนั้นก็คนให้เข้ากันก่อนก่อนนำไปใช้งาน ส่วนเปลือกไข่ที่เหลือเราจะไม่ทิ้งเราจะใส่ลงไปด้วย ตัวเปลือกไข่เนี่ยจะมีส่วนประกอบหลักที่เป็นแคลเซียมมีปริมาณแคลเซียมที่สูงแล้วก็ยังมีส่วนที่เป็นธาตุกำมะถันเพื่อที่จะใช้ในการป้องกันแมลงได้ เมื่อเราผสมเข้ากันดีแล้วเราสามารถที่จะนำไปใช้งานได้เลยสูตรนี้ไม่จำเป็นต้องหมักนะครับ สำหรับวิธีการนำไปใช้งานนะครับเราจะนำไปใช้ในการลดพืชผักต่างๆที่เราปลูกไว้เพื่อที่จะป้องกันโรครากเน่าแล้วก็ใช้ในการบำรุงให้มีการเจริญเติบโตที่ดีให้เราสังเกตดูนะครับถ้าเกิดผักที่มีลักษณะที่เป็นต้นเหี่ยวถ้าเกิดอาการโรครากเน่าเนี่ยจะสร้างความเสียหายเป็นอย่างมากให้เราใช้สูตรนี้ในการลดหรือผักที่มีลักษณะใบซีดขาดสารอาหารต่างๆเราก็สามารถที่จะนำสูตรนี้ไปใช้เพื่อการบำรุงได้เดี๋ยววันนี้เราจะนำไปใช้กับพืชผักที่เราปลูกก็จะมีผักสลิดมีมะละกอ ผัก1ต้นหรือผักสลิด1ต้นเราจะใช้ประมาณถ้าเป็นแก้วก็จะใช้ประมาณ2แก้วหรือถ้าเป็นเราวัดปริมาณก็จะประมาณครึ่งลิตรสูตรนี้เราจะใช้ในการลดลงในบริเวณโคนต้นเราจะไม่นิยมที่จะฉีดพ่นเพราะว่าเราต้องการให้สารอาหารต่างๆที่ได้จากไข่จากนมให้ไปอยู่ในดินเพื่อที่จะให้เกิดการย่อยสลายโดยการใช้จุลินทรีย์ที่มีอยู่ในดินอยู่แล้วการใช้งานนะครับเราควรที่จะทำการลดมันจะทำให้เราได้ผลที่ดี อันนี้เป็นต้นไม้ที่เราปลูกใหม่จะเป็นส้มโอทับทิมสยามตัวนี้เราปลูกร่วมกับผักหวานป่าโดยปกติแล้วผักหวานป่าเนี่ยถ้าเกิดหน้าฝนฝนตกชุกๆนะครับเขาจะมีปัญหาในเรื่องของการติดเชื้อราทำให้เขาตายเป็นโรครากเน่าเราก็จะนำมาใช้ลดเหมือนกันตัวนี้เพิ่งปลูกใหม่นะครับผักหวานมันเพิ่งขึ้นมันก็จะอยู่โคนต้นเลยเราก็ลดลงไปเพื่อที่จะเป็นการบำรุง เป็นการให้อาหารสำหรับต้นไม้ที่เราปลูกซึ่งสูตรนี้ไม่ว่าจะเป็นพวกต้นกล้วยต้นอะไรเราก็ใส่ได้เช่นเดียวกันเพื่อที่จะป้องกันเรื่องของกล้วยตายภายเข้ามาเกี่ยวข้องกล้วยอาจจะลดเยอะหน่อยก็ประมาณ1ลิตรราดลดลงไป สูตรนี้เนี่ยไม่จำเป็นต้องใช้บ่อยก็คือไม่ควรจะใช้บ่อยเกินไปเพราะว่ามันจะทำให้เราสิ้นเปลืองในเรื่องของขมิ้นตัวผงขมิ้นเนี่ยสามารถที่จะออกฤทธิ์ได้ประมาณ2เดือน สำหรับสูตรนี้แล้วนะครับเราสามารถที่จะนำไปใช้งานกับพืชได้ทุกชนิดสูตรนี้เองก็สามารถที่จะนำไปใช้กับพืชได้ทุกช่วงอายุของการเจริญเติบโตเลยครับสำหรับท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่นะครับหรือท่านผู้ชมที่ทำสวนปลูกพืชเพื่อที่จะทำเป็นพืชผักสวนครัวไว้รับประทานเองสูตรนี้ก็ถือว่าเป็นอีกสูตรหนึ่งซึ่งสามารถที่จะใช้ในเรื่องของการควบคุมเชื้อที่เป็นสาเหตุของโรครากเน่าโคนเน่าได้ไม่ว่าจะเป็นเชื้อราเชื้อแบคทีเรียตัวนี้จะสำคัญแล้วก็ยังเป็นสูตรที่ใช้บำรุง เร่งการเจริญเติบโตของพืชได้เป็นสูตรที่สามารถที่จะทำได้ง่ายช่วยในเรื่องของการลดภาระต่างๆนะครับทำแล้วใช้ได้ทันทีโดยไม่ต้องเสียเวลาหมักถือว่าเป็นอีกสูตรหนึ่งที่ช่วยในเรื่องของการลดรายจ่ายลงไปโดยเฉพาะคนที่ปลูกผักไว้รับประทานเองมันจะทำให้เรามีความปลอดภัยทำให้ร่างกายเราแข็งแรงการทำการเกษตรการปลูกพืชผักต่างๆไว้รับประทานเองที่สำคัญเลยก็คือมันจะต้องปลอดภัยต้นทุนที่สำคัญในการทำงานเกษตรก็คือสุขภาพตัวนี้จะเป็นประโยชน์อย่างมากสูตรนี้ก็เป็นอีกสูตรหนึ่งที่อยากจะแนะนำสำหรับคนที่ต้องการทำเกษตรแบบพึ่งตนเองสำหรับสูตรป้องกันโรครากเน่าบำรุงพืชผักให้เจริญเติบโตสูตรนี้รับรองได้ผลแน่นอนครับ